สวัสดีครับ ผมต้องจาก Churack Automation Program นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตกแต่งรูปภาพแบบ Perfect เลยแล้วกันนะครับ ก็คือตั้งแต่การดึงรูปภาพมานะครับ แล้วมาลบพื้นหลัง ตกแต่งพื้นหลัง แล้วทำการใส่กรอบรูปในแบบของเราเองนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็แปลงรูปภาพเหล่านั้นให้เป็นลิงก์นะครับ คือทุกขั้นตอนเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะทำขั้นตอนนี้ก็ได้ หรือไม่ทำขั้นตอนนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ผมจะมาสอนในเป็นแบบ สอง รูปแบบนะครับ แบบแรกก็คือ คนที่ทำด้วยมือเองเลยนะครับ ก็แนะนำทั้งเว็บไซต์แล้วก็การใช้งานนะครับ ส่วนวิธีที่ สอง ก็คือให้เปรียบเทียบกันเลยก็คือการใช้งานโปรแกรมนะครับ โอเค ผลลัพธ์ของรูปที่ได้ก็จะรูปต้นฉบับก่อนแล้วกันนะครับ รูปต้นฉบับจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนรูปที่ออกมาได้จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ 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 นะครับ จริงๆสามารถกำหนดได้นะครับ ว่าเราต้องการแปลงหนึ่งรูปภาพต้นฉบับเนี่ยให้กลายเป็นกี่รูปภาพที่มันแตกมีความแตกต่างได้นะครับ แล้วผลลัพธ์สุดท้ายก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยนั่นแหละนั่นแหละนะครับ โอเค ถ้าไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่านะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับผม ให้เข้ามาที่นะครับเว็บ Shopee ก่อนเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถดึงรูปภาพมาจากทีละสินค้าก็ได้นะครับ อันนี้พูดถึงโปรแกรมก่อนนะครับ สามารถดึงมาทีละสินค้าหรือว่าจะดึงแบบรวดเดียวทั้งร้านเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าในตัวอย่างผมจะทำแบบดึงทีละสินค้าก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนนะครับที่ไม่ได้ใช้โปรแกรมนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องมา Copy รูปก่อนนะครับผมใช้โฟลไม่ใช่โฟลเดอร์โทษทีครับ เป็นเบราว์เซอร์ชื่อ Pure Moon นะครับเบราว์เซอร์ชื่อ Pure Moon เนี่ยก็เปิดรูปสินสินค้าเราต้องการนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับที่รูปเอารูปใหญ่ไปเลยนะครับ แล้วเลือก Inspect Element นะครับ หรือใครจะโอเค แล้วก็เข้ามานะครับ จะเจอไฟล์นี่นะครับ จะต้องหาที่เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ นี่คือไฟล์รูปภาพนะครับเนี่ยที่เป็น ยู อาร์ แอล เห็นไหมฮะ พอเราเอาเมาส์ชี้ตำแหน่งนี้มันจะมันจะขึ้นสีที่รูปภาพที่เราต้องการนะครับ นี่ต้องต้องให้ขึ้นก่อนนะครับ แล้วกดดับเบิลคลิกนะครับ ไฟล์รูปภาพเราก็จะได้รูปนี้นะครับ หรือจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้เป็นแบบมือสุดๆ แต่จริงๆแล้วนะครับ เราสามารถใช้โปรแกรมดูดรูปแบบที่หาได้จากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ โอเค ก็นะครับ มา เอาไฟล์ขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับ เปิดได้รูปแล้วนะครับ แล้วก็ save image as นะครับผม แล้วก็หาตำแหน่งที่จะลงรูปไว้หน่อยนะครับอ่าอย่างตัวอย่างนี้ผมขอตั้งชื่อตั้งไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของคอมพิวเตอร์ผมนะครับ อ่ารูปที่หนึ่งนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับผม แล้วเราก็ต้องทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับอ่ะผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่า ผมจะเอาแค่สินค้าหนึ่งเนี่ยแค่หนึ่งรูปเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะใช้ในรูปใน Facebook Marketplace แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในกลุ่มการขายของใน Facebook Marketplace เนี่ยคุณก็จะรู้ว่าควรลงสินค้าแค่รูปเดียวถูกไหมฮะ หรือถ้าเกิดใครอยากจะลงหลายรูปก็ดึงหลายรูปก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนแล้วกันนะครับ โอเค เราก็มาต่อนะครับ มาหาตัวอย่างนะครับ นี่นะครับ ก็มาเก็บรูปภาพเหมือนเดิมนะครับ Save Image as อย่างนี้เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ทำด้วยมือนะครับผมต่อมานะครับ ผมจะเป็นตัวอย่างนะครับของคนที่จะใช้โปรแกรมนะครับ การใช้โปรแกรมเนี่ยจริงๆก็ทำไม่ยากและทำง่ายมากๆนะครับ ขั้นตอนแรกสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมก่อนเลยนะครับ ก็คือแน่นอนเป็นเรื่องของลิงก์นะครับ โอเค เดี๋ยวมาจัดการที่ลิงก์ก่อนนะครับ นี่เป็นโฟลเดอร์ของโปรแกรมที่จะไว้ใช้ตกแต่งนะครับ ใช้ตกแต่งข้อมูลก่อนที่เราจะเริ่มรันโปรแกรมจริงๆนะครับอ่ะเราก็เอาลิงก์มาเลยครับ ลิงก์ที่เราสินค้าที่เราต้องการเนี่ยใส่มาเลยนะครับ โดยมีกฎอยู่ สอง ข้อนะครับ กฎข้อแรกก็คือ หนึ่ง ลิงก์ต่อ หนึ่ง บรรทัดนะครับ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายจะต้องเป็นช่องว่าง หนึ่ง บรรทัดเสมอนะครับ โอเค กด enter หนึ่งทีนะครับอ่าปิดไปเลยนะครับผม แล้วก็มาใส่บรรทัดที่สองนะครับ แล้วปิดไปเลยนะครับ มาใส่บรรทัดที่สามต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะยกตัวอย่างในตัวอย่างนี้แค่ หก สินค้าแล้วกันครับผม